พี่น้องที่ติดตามนะครับอันหน้า1ไร่ใช้วัสดุ10 ตันนะครับเดินไปนี่แทบจะจมเลยละครับ เดี๋ยวเรามาดูข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง นะครับบางท่านเดินทางผ่านไปมานะครับพอดีที่นา1ไร่ใช้วัสดุ10 ตันก็อยู่ติดถนนด้วยนะครับ ก็สงสัยว่า ใช้อะไรในการหยอดข้าวได้ตรง นะครับผมก็ได้แนะนำไปนะครับว่าใช้วัสดุที่ผมลงทุน ทำแค่ราคา6 บาทนะครับ ที่เขามาเห็นนะครับเห็นข้าวตรงแบบนี้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องเป็นผลงาน อุปกรณ์หยอดข้าวทำเองนะครับ นา1ไร่เราไม่ต้องไปลงทุนซื้อนะครับ เราใช้นวัตกรรมทำเองง่ายๆนะครับผมก็ทำแล้วก็พาลูกชายหยอดนะครับ ซึ่งเรียนม.5 นะครับ ก็ออกมาเราก็สวยนะครับแล้วเราก็ตกแต่งอีกนิดนึง นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาดู ว่าอุปกรณ์เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้พี่น้องที่ ได้สอบถามได้ดูใน YouTube นะครับในช่องสุดาฟาร์ม นะครับนี่พี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นขวด เป๊ปซี่นะครับ ผมก็ใช้กาวเทปปิด นะครับแล้วก็ผมซื้อเฉพาะตัวนี้นะครับ6 บาท ซึ่งเป็นข้อต่อตรงมีเกลียวข้างในนะครับ นอกนั้นก็ใช้เศษวัสดุที่หามาได้ในบ้าน นะครับนี่แหละครับพี่น้อง แต่ข้อสำคัญนะครับ นี่นะครับ ลวดอยู่ตรงกลาง ลวดอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ขด แล้วก็แต่งให้ลวดมันอยู่ตรงกลางนะครับ ที่ผมใช้ กระดาษกาวปิดเพราะว่าไม่อยากให้มันพังนะเพราะว่าเวลาหยอดไปปุ๊บนะครับ ลวดที่อยู่ข้างล่างนี้ นี่แหละครับเขาจะกระแทก และข้าวก็จะหล่นนะครับ หากว่าเราต้องการ ข้าวออกน้อยๆเราก็ใช้ไม้ขีดนะครับหล่นแถวนี้แล้วก็บีบเข้า นี่แหละครับบีบเข้า นี่แหละครับ บีบเข้ามันก็ได้เล็กนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมดึงให้ดูนี่แหละครับเป็นอย่างนี้ พอเวลาเราลากไปลวดมันก็จะกระแทกกับดิน เมล็ดข้าวก็จะออกนะครับ ก็1 ขวดเป๊ปซี่นี้ก็ได้ประมาณ2 แถวกว่า ประหยัดเยอะนะครับ แล้วพี่น้อง คือเกลียว ขนาด6 หุนนะครับเกลียวในกับเกลียว ของขวดเป๊ปซี่นี้ขวดเป๊ปซี่จะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่านิดหนึ่งทีนี้การใส่หมุนไปเลยมันไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเอาเลื่อยมาตัด นี่นะครับเอาเลื่อยมาตัด หรือกรรไกรก็ได้นะครับมาตัดสี่แฉกนะครับ เวลาตัดผมก็ เวลาหมุนมันก็ได้นะครับเพราะว่ามันยืดหยุ่นได้ อันนี้เป็นเทคนิค แต่ก่อนผมทำผมไม่รู้นะครับ หมุนเกือบครึ่งวันนะครับทำยังไงก็ไม่เข้า ก็คิดเหมือนกันแต่สมมติว่าเข้าแล้วมันถอดยังไงได้นะครับก็เลยใช้เลื่อย มาตัดนะครับ ตัดเพื่อเป็นร่อง แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นที่จับ ที่จับเราก็เอาผ้าเทปปิดนะครับกลัวเมล็ดข้าวมัน จะออก ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับใช้หยอดปุ๋ย ใช้ปลูกข้าวโพดก็ได้นะครับแต่ผมใช้สำหรับการทำนา นะครับก็ดูผลงานได้นะครับ นี่แหละครับ ใช้เวลาหยอด3 วัน 3 วัน 3 ชั่วโมง วันละ1 ชั่วโมงตอนเช้านะครับเพราะว่ามันเป็นที่นาแปลงเล็กๆเราไม่ได้เร่งรีบไปไหนนะครับ เราก็พาลูกมาทำ นะครับ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมา จัดการ นะครับ ก็อยากจะเรียนให้พี่น้องที่ติดตามนะครับอยากจะทำก็ได้นะครับ ก็อีกไม่กี่วันผมก็จะตั้งแท้งประปาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับเนินตรงนี้ เดี๋ยวก็จะนำเสนอให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อฝนมาแล้วผมก็สบายใจนะครับ จะดูผลงานข้าว ที่มีวัสดุเยอะๆนะครับว่าเขาจะสวยแบบไหน และข้อสำคัญ จะให้ผลผลิตแค่ไหนนะครับ พี่น้องคอยดูนะครับ แต่ผมก็กำลังคิดว่าจะเกี่ยวด้วยมือหรือเกี่ยวด้วยเครื่อง นะครับ ก็พี่น้องคอยติดตามนะครับฝนมาเมื่อคืนเขาก็สวยเลยแหละครับ คือเขาตั้งใจจะสวยนานแล้ว ก็วันนี้นำเสนอตามที่พี่น้องชาวบ้าน มาเห็นข้าว ตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแถวสวยเป็นระเบียบแบบนี้ว่าใช้อะไรในการหยอด นะครับ บางคนว่าทำไมขยันแท้นะครับ หยอดแบบนี้นะครับวัสดุนี้นะครับไม่ต้องก้มเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับให้กำลังใจ นะครับชาวนา นะครับวันนี้เอาแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ